สวัสดีครับ เซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ บ้านหนองเด่นนะครับตำบลสุขเดือนห้านะครับอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นบ้านของพี่อาร์ตนะครับ ซึ่งแก เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัว ตอนนี้น่าจะเป็นวัว เลือดสูงแล้วเลือดเกือบเลือดร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อคุมฝูงแกเปลี่ยนมาหลายชุดแล้วนะครับ หลายตัวแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะครับ แกเลี้ยง วัวขาวนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เป็นตอนนี้ วัวแดงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าเยอะเท่าไหร่แต่ตาเปียบอกว่าเยอะนะครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะพาไปดูกันนะครับ
ผมบ่องเลยนะ
นี่ครับมาบ้านพี่อาร์ต พ่อของฝูงเหรอพี่อาร์ตเนี่ย
เต่าเรือ
ฮะ
ซื้อจากเต่าเรือมา
ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆกับ65,000
โอ้โห
ตั้งแต่8 เดือนนะ
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้วัวมันเข้าปี 5แล้วครับ
โอ้โห แดงหมดเลยครับเนี่ย อันนี้ก็จะแฉะหน่อยเนาะอันนี้หน้าฝนเนาะพี่อาร์ตเนาะ
หน้าฝนมันแฉะ
ตอนนี้มีวัวทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่อาร์ตเนี่ย
50
พี่อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับทางการหน่อยสวัสดีครับพี่อาร์ต ผมมาเจอพี่อาร์ตมาครั้งแรกเลยมาถูกเลย
ไม่ค่อยอยากออกกล้องของหัวงอกหมดแล้ว
<laughs> โอ้โหสวยมากเลย
คอกมันเละมันดูไม่ดี
นี่เราไปเอาเหล่ามาจากไหนครับพี่อาร์ต
แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆทีแรกมันเป็นสีขาวหมดเลย
อืม
อันนี้ผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆให้มันแดง
อืม
ทีแรกเป็นสีขาวผมไม่ได้เลือกทีแรกผมก็ซื้อหมดอะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนพ่อไป 5-6 ตัวแล้ว
เป็นพ่อพันธุ์ไป5-6 ตัวแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหอย่างหล่อเลยครับตัวนี้ครับ ของตะเปียก็หล่อนะสวยเลยนะทั้งของตะเปีย นี่ครับ
นี่ซื้อมาจากเตาเรือ
รออีกหน่อยนะพี่อาร์ตนะตอนนี้วัวกำลังขึ้นปีใหม่นี้เห็นชัดเลย
ครับ
ผมว่าปีใหม่นี่แน่นอนเลยครับปีใหม่ วัวสวยๆนั้นเลยครับเนี่ย
แม่ลูกอยู่คอกโน้นครับ
ป่ะเดี๋ยวให้พี่อาร์ตพาไปดูหน่อยวัวทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับพี่อาร์ตอีกรอบหนึ่ง
50
50นะครับ เลี้ยงคนเดียวเลย
โอ้โหตัดหญ้า
ตัดหญ้าไหมครับพี่อาร์ต
<laughs> ตัดหญ้าทุกวัน
อันนี้อีกคอกหนึ่งนะครับอีกฝูงหนึ่งเนาะ เราแยกไหมพี่อาร์ต
แยกครับพอไล่เข้ามามันก็แยกเข้ามาเองแม่ลูกอ่อนที่อยู่ฝั่งนี้
แม่ลูกอ่อนจะอยู่ฝั่งนี้นะ
ครับ
มีไก่แจ้นะโอ้โหธรรมชาติมากเลยผมมาครั้งแรกก็5 โมงนะครับ
มันเข้ามาแล้วทีแรกมันอยู่นอกแล้วเนี่ย มันเข้ามานอนแล้ว
ก็จะแฉะหน่อยไม่ไหวนะพี่อาร์ตเนาะเพราะว่าหน้าฝนนี่ไม่ไหวหรอกครับ ก็จะแฉะนิดนึงนะครับไม่นิดนึงหรอกได้เยอะ อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกนะครับ ถ้าเราจะปล่อยเนี่ย พี่อาร์ตปล่อยเยอะไหม แม่ลูกอะโคมเป็นโคมหรือว่าแล้วแต่
ตอนนี้จะขายสัก8 แม่ 8 ลูกอะตอนนี้
โอ้โห
วัวลูกแรกตรงนั้นแหละครับ แต่อยู่ในนั้นมันจะเป็นของพี่ชายอยู่สองแม่ไม่ขาย นอกนั้นจะขายหมดเลยนะเนี่ย
พี่อาร์ต เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
10 ปีนี้ครับ
10 ปีแล้ว
ครับ ปีที่เนี่ยปีนี้ปี10
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ถือว่าโอเคไหม
โอ้โห มันก็สุดมันถ้าราคาไม่ตกนะ โอ้โห
อืม
สุดยอดเลย มีมาปีนี้ย่ำแย่ราคาไม่ดี
ครับ
ถ้าราคาอย่างปีแรกๆนะ โอ้โห ก็ทีแรกเขาให้ผม2 ล้านนะผมไม่ขาย
ยกฝูงนะครับ
ครับ
อือหือ ก็ดูดีหมดเลยนะแม่วัวนี่ครับเนี่ยโคมหนึ่ง
มันพอมันออกลูกแล้วมันก็ผอมมันก็จะดูไม่ดีแต่ตอนมันอ้วนมันดูดี
โอ้โห ที่คอกเหมือนกัน
ครับ พอมันตอนอ้วนมันดูดีมาตอนท้องอ่ะ
แล้วเราบริหารจัดการไงเวลามัน สัก6-7 เดือนแล้วเนี่ย
เราไม่ได้ดูแลอะไรมันครับ
ก็คือให้มันหย่าเองเหรอฮะหย่านมเอง
ก็ ถ้า ปกติแล้วลูกมันได้สัก8-9 เดือนผมก็จะขายแต่ลูกออกไป ลูกตัวผู้ครับฉีกลูกออกเดี๋ยวแม่มันก็อ้วน
อ๋อเอาลูกออกเลยนะครับอืม อืมใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ว่าเรามัน ปีนี้กะ มันเยอะจะเอาไว้สัก 20 พอ
<laughs> โอ้โห ไม่น้อยนะ 50 เนี่ยครับ
แล้วตัดหญ้ามา นี่ขายออกไปมั่งแล้วนะปีนี้เหลือเท่านี้
ครับ เอาไปนี่ที่หนองฝ้ายเหรอฮะไปปล่อยเนี่ย
อันนี้ขายให้คนเลี้ยงมั่ง
หรือว่า มีคนมาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะ
ครับ
โอ้โห นี่ครับ รางมาตรฐานได้เลย
ถ้าไปนัดก็เป็นงัวที่ซื้อมาขายแต่ถ้างัวในฝูงผมจะขายให้คนเลี้ยง
ครับ อืม ทั้งหมด50ตัว ยุงเยอะไหมครับพี่
โอ้โห ไม่อยากพูดเลยยุง
แล้วเราฉีดยังไงอ่ะ
ก็บางวันก็ฉีดบางวันก็ไม่ฉีดวันไหนมาเหนื่อยก็ไม่ฉีด
อืม
เมื่อวานฉีดวันนี้เหนื่อยไม่ได้ฉีด <laughs> ไม่ได้ฉีด
เราตัดหญ้าตรงไหนครับมี
ไปตัดกับกรรมนะ
เรามีปลูกหญ้าไหม
ไม่ได้ปลูกว่าตัดหญ้าธรรมชาติที่โรงงานน้ำตาล
ถ้าตรงนี้จะดูดีกว่าเนาะวัว
ครับ
มันวัวหนูวัวสาวก็มีใช่ไหมครับเนี่ย
นี่งัวเนี่ยงัว ลูกไม่เกินมีลูกสองอยู่สองแม่เท่านั้นนอกนั้นวัวนางท้องลูกแรกเท่านั้นเลย
ประมาณนี้พอดีนะพี่นะไม่ใหญ่นะ วัว
มันก็
กลางๆนะครับพี่
ครับ
วัวกลางๆพวกนี้ปล่อยไหมพี่ถามเลยเนี่ยพวกนี้ปล่อยไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าจะปล่อยก็ปล่อยไหม หรือว่าจะปล่อยเฉพาะ
ชุดนี้ผมจะเอาไว้ผมจะปล่อยชุดนู้น
แม่คม เอาไม่ถึงว่าพี่อาร์ต คัดแล้ว
ไม่ได้คัดแล้วครับเพราะว่าเรา ชุดนี้มันกำลังท้องมันจะออก20 กว่าตัว
โอ้โห
เนี่ยชุดนี้ท้องหมดเลย
ปีหน้า20ตัวเลยนะ
ครับ
ออกปีหน้ากันหมดไหมมีปีนี้มีไหม
ออกเนี่ยเริ่มสิ้นเดือนตุลาเนี่ยเริ่มออกแล้วเนี่ย
สิ้นเดือนตุลาจะเริ่มออกทยอยออกแล้วเนาะ
สิ้นเดือนแล้วออก1 2แล้วแล้วก็
โอ้โห
มกตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะออกไปเรื่อยๆครับ
โห แม่นี้นะครับเนาะ เนี่ยแม่เนี้ย
นางว่านางนะลูกซีวาย
CY อะไรนะ CY
ลูก CY
906
มันเป็น
หรือว่าแล้วแต่เนาะ
ครับมันเป็นลูก
แถวนี้ก็จะไม่ใช่แถวภาคอีสานเนาะ
ผมซื้อลูก CY มาแต่มันเอามาผสมจริง
เรามีพ่อคุมฝูงตัวเดียวเลย
ไอเอาเลือดร้อยใส่เลย
ให้มันจับสัตว์เองเลยนะครับ
ลูกมันหนังดีหนังคอยนยน
โอ้ดีมากเลยดีมากดีมาก
ลูกมันเนี่ย ไอ้นี่ให้ลูกตัวผู้ไม่สวยแต่ลูกตัวเมียสวย
โอ้งั้นเป็นงั้นเลย
สวยเนี่ย เนี่ยลูกมันเนี่ยชุดเนี้ยแล้วก็ชุดเล็ก
ที่เราซื้อมาเนี่ย ไอ้นี้เราซื้อมาไหมครับ
ไม่ได้ซื้อลูกคอกทั้งนั้นเลย
ลูกคอกทั้งนั้นเลย
ไม่เคยได้ซื้อเลย
แต่ก็คือไม่ใช่ หมายถึงว่าพ่อไม่ใช่ตัวนี้เนาะ
พ่อมันเนี่ยซื้อเต่าเรือมา
อ๋อไอเต่าเรือ
ทีแรกผมซื้อเริ่มเลี้ยงทีแรกผมเลี้ยงงัวขาว
อืม
คราวนี้ผมพัฒนาพ่อแดงใส่อะไรใส่มันก็กลายมาเป็นแดงหมดเลยรุ่นปู่ย่าตายายอะไรมันขายไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่รุ่นหลาน
อืม อืม
ที่เป็นแม่พันธุ์อยู่ในรุ่นหลานรุ่นเหลนทั้งนั้นเลย
วัวไม่ผอมนะครับพี่
ไอ้พวกนี้มันท้องมันวัวนามันก็ไม่ผอมมันจะผอมเฉพาะพวกลูกอ่อน
แม่ลูกเนาะแม่ลูกก็จะผอมหน่อยยุง
ยุงกินด้วยหญ้า
เอาไม่อยู่ครับที่คอกเหมือนกันโอ้โห ยุงเยอะมาก
มันดูแลโอ้โห
ขนาดกลางมุ้งยังเอาไม่อยู่เนาะ
เยอะเยอะไม่อยู่แล้วครับมันเข้าได้หมด
ถ้าหน้าหนาวก็จะค่อยยังชั่วหน่อย
เนี่ยนะผมอยากให้หมดฝนเต็มทีแล้วเนี่ยอยากให้หนาว
แล้วดูแลยังไงครับลำปี
ผมฉีดไปหมดแล้วผมฉีดวัคซีนหมดแล้วแต่คอบวมไม่ฉีด
คอบวม ไม่ฉีดเลยเนาะ
ไม่ได้ฉีดหรอก
แล้วตาเปียฉีดไหมคอบวมอะ
ฉีด
เหรอไอที่ไปฉีดให้ผมที่ข้อฉีดอะไรอะ
คอบวม
ลำปีไง
เมื่อไหร่จะบ้าละมั้งลำปีผมไปฉีดแล้ว
ฉีดทั้งหมดเลยเหรอ ฉีด
ที่ว่าฉีดทีหลังนี่มันโรคคอบวม
ฉีดอีกนะ
ไปไล่ไปฉีดผิด
แต่ดีแล้วฉีดลำปีตอนนี้ดีแล้วล่ะหน้ายุงอ่ะ
ครับ ดีดี
ฉีดแต่ลูกแบ
ถูกต้อง
ฮะ
ฉีดแต่ลูกแบแม่วัวไม่ได้
ดีแล้ว
อ๋อไม่ได้มาไม่ได้ฉีดไงก็พอดีประมาณ
ฉีดเลย
5-6 เดือนพอดีนะ
พอดีพอดี
ตอนที่พี่อาร์ตไปก็ประมาณนั้นนะ
ได้แล้ว
เมษาตอนที่ฉีดอ่ะ
พอดีเลยช่วงนี้พอดีเลย
ครับเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดมาอีกแล้ว
ตอนเนี้ย ห่วงอย่างลำปีอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ต้องไปห่วง
อ๋อลำปีอย่างเดียวนะพี่เนาะ
ลำปีมันมาหน้ายุงเนี้ยหน้านี้เนี่ยที่จะเป็นรุนแรงอ่ะ
ขนาดกลางมุ้งยังเอาไม่อยู่ครับยุงเยอะมาก
โอ้โห
แล้วอย่างนี้ยังไงอ่ะจะต้องกางมุ้งไงครับพี่เนี่ย
กลางเดี๋ยวเย็นๆก็ไล่เข้าเดี๋ยวก็ปิด
โอ้แต่มันดีไม่กระแทกไม่ขวิดกันเนาะ
มันอยู่ไม่ค่อยกวนกันเท่าไหร่นะเพราะว่าแม่ลูกเราอยู่เรากลัวมันทับมันโลมเยอะกลัวมันทับลูกตาย
ใช่ใช่ใช่ ก็ถ้าหน้าแล้งก็จะดีขึ้นหน่อยนึงเนาะ
โอ้ถ้าหน้าแล้งก็ดูดีเลยมันจะแน่นมันจะ กันหมด คอกมันเละ ถ้าเอาไปรวมกันนะมันจะไปทับลูกหัวดิ
สวยมากเลยครับวัวดูดีครับ ดูครับสวยมากเลย ปีใหม่จะออกเยอะไหมเอาออกเยอะไหมครับพี่อาร์ต
เนี่ยเริ่มตั้งแต่สิ้นตุลาเนี่ยไป20 กว่าตัวออกหมดแหละออก
ก็ถ้าใคร มาหาที่นี่ก็ได้เลยมาดูที่คอกได้เลย
แต่ชุดนี้ยังไม่ขายจะขายชุดนู้นก่อน
ชุดแม่ลูกเนาะเขาเรียกโครมนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ที่นี่นะครับที่คลิปนี้เลยนะครับเบอร์พี่อาร์ตนะครับ
แม่ลูก
มาดูที่คอกได้เลยเนาะ หรือจะโทรมาหาแกก็ได้ครับ วัวสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
กะจะคัดไว้สัก20จากนอกนั้นก็จะขายไป
เหนื่อยเนาะ
มันตัด มันโอ้โหตัดมา10
ถ้าหน้าแล้งอ่ะมันเลี้ยงได้เลี้ยงง่ายไหม
ปีแล้ว หน้าแล้งมันก็ง่ายล้อมลวดแล้วมันก็
มี ล้อมลวดแล้วเนาะ
ครับมันง่าย แต่ทีนี้ว่าปีเนี้ยมันจะ
มีที่เยอะไหมครับพี่อาร์ต
แคบลง เพราะเขาจะทำรอบสองกันเราก็จะ
อ๋อครับ
ที่เลี้ยงมันจะแคบ
ปีนี้น้ำดีนะเขาจะทำรอบนารอบสอง
แล้วมัน แม่เพราะว่าหน้าแล้งอ่ะ ผมก็ต้องออกไปหาซื้อมาแล้วแม่บ้านคนเดียวอ่ะผมก็จะผ่อนให้มัน
ก็ให้แม่บ้านดูด้วย
ให้มันเหลือแค่นี้ให้เขาดูแลไหว
สัก20-30 พอ
สัก 20พอ
ครับได้บริหารจัดการดีก็โอเคนะ
นอกนั้นก็จะ รอราคาตอนเนี้ย
กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น
ถ้าราคาดีจะขายแล้ว
เพราะแถวอีสานนี่ตอนนี้ทั้งเวียดทั้ง
อ่า
เวียดตอนนี้เอ้ยกัมพูชามาเอาเยอะครับตอนนี้
อ่า
วัวประมาณสัก10 เดือนกว่านะตา
อืม
ราคากำลังดีเลย
ครับ
แต่ต้องอ้วนหน่อยนะ
ครับ
หมื่นกว่าหมื่นกว่าทั้งนั้นเลยตอนนี้
ตอนนี้มันอยู่ที่อ้วนอย่างเดียวอะ งัวผอมก็ราคาไม่ดี
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปเลี้ยงหรือเปล่าถ้าเอาไปเลี้ยงเปล่าไม่รู้เนาะ
มันก็ถ้างัวเล็กๆก็เอาไปเลี้ยง แต่ถ้าเป็นวัวโตๆก็เอาไปเชือดไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนก่อนนะครับเอาไปขุนก่อน ดูครับสวยมากเลยครับเนี่ยผม แล้วที่ทำเขาที่ทำเองนะ
ทำเอง
พี่อาร์ตทำเขาเองนะ
ใช้ยา
ใช้ยาป้ายอะนะ
ป้ายเนี่ย
ต้องคือประมาณสัก
ทำ
10-20 วันก็ใส่ 8 วันก็ใส่
8 วัน 8 วันทำ
ทำศูนย์เขาเองเลย
ครับเนี่ยผมทำเนี่ยเฉพาะตัวเมียตัวผู้ไม่ทำแม่
ตัวผู้ก็ปล่อยอย่างเดียวเนาะ
ตัวผู้ปล่อย
ปล่อยให้เขาเอาไปเลี้ยงเนาะ
เนี่ ยทำเนี่ยยาทั้งนั้น
ดู นี่ครับโอ้โหอันนี้ประมาณ8 เดือน9 เดือนไหม
โอ้ตัวนี้น่าจะกว่าน่าจะเป็น 10น่าจะขวบแล้วมั้ง
อ๋อน่าจะ 10 น่าจะขวบกว่าแล้วเนาะ
ครับ
ขวบหน่อยๆนะครับสวยมากเลย ประมาณ130นะครับพี่เนาะ
ครับ
130เกือบ140นะครับเนี่ย 135มันดินลมเนาะเนี่ยดินลม
มันลงโลมด้วย อืม
<laughs> โอ้โหดูเจ้าพระเอกดิครับนู่นครับพระเอกหล่อเลยนะ คือมา60,000คุ้มแล้วตอนนี้นะครับ ลูกๆของนั้นตกตื่น เมื่อกี้วิ่งไปหาตาเปียถามหา ตาเปียบอกมาปั๊บเดียวอ่ะผมวิ่งไปทุ่งโพ ผมวิ่งไปทุ่งโพครับครับ
ไปดูไอ้งัวผู้ใหญ่ดิ
ครับ ผมไปซื้ออะไรไปซื้อท่อโอ้โห วัวย่ำเหยียบแตกหมดอ่ะ ตามสบายเลยนะเดี๋ยวผมขอรีวิวไอ้วัวก่อนสวยๆงั้นเลยชื่ออะไรนะครับพี่อาร์ตเนี่ย
ไอ้แสน ไอ้แสน
ไอ้แสนนะน่าจะเป็นล้านแล้วอ่ะ เพราะว่าลูกออกมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับแดงเมื่อก่อนพี่อาร์ต ขาวนะครับเลี้ยงขาววัวขาวตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นวัวแดงนะครับ ราคาดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไร ใครสนใจนะ แม่ลูกเนาะพี่อาร์ตนะ
ครับ
แม่ลูกก็โทรมาหาพี่อาร์ตได้เดี๋ยวผมลง
วัวไม่มีตำหนิเลยครับ
ในคลิป ไ
รับประกันไม่มี เสีย
ม่มีตำหนิเลยนะ
ครับ
รับประกันด้วยพี่อาร์ตเขารับประกันด้วยนะครับ
รับประกัน ไม่มีตำหนิเลยแม่ลูกอ่ะที่บอกขายงัวดีทั้งนั้นเลย
วันนี้ก็ แค่นี้ครับ ที่ไหนนะครับพี่อาร์ต
ตำบลสุขกันห้าบ้านน้องเด่น
บ้านน้องเด่นตำบลสุขเดือนห้าเนาะ
อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท
อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทครับวันนี้ก็โอเค ครับผมสวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
ครับสวัสดีครับ